หก ขั้นตอนเช็คผลเงิน หมื่น ดูคลิปนี้แล้วทำตามรู้ผลแน่นอนครับ ข่าวสตางค์มีเดียประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ทุกคนคงรู้นะว่าพรุ่งนี้ ยี่สิบสอง มกราคมจะมีการประกาศผลเงินดิจิทัลเฟสสอง หนึ่งหมื่น บาทนะครับ โดยประกาศผ่านทางแอปทางรัฐนะครับ สำหรับ หก ขั้นตอนนะครับ อย่างแรกเนี่ยให้คุณเนี่ยเปิดไปที่แอปทางรัฐก่อนนะครับ เพื่อตรวจสอบสถานะ อย่าลืมนะ ใครที่ยังไม่มีแอปทางรัฐสามารถดาวน์โหลดมาไว้คืนนี้ได้เลยนะครับ ขั้นตอนที่สองคือยืนยันเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับ และขั้นตอนที่สามเนี่ยเขาจะมีการส่งรหัส โอ ที พี หก หลักมาที่โทรศัพท์ของคุณ ให้คุณเนี่ยรับรหัสและกรอกรหัส โอ ที พี หก หลักไปในขั้นตอนที่สี่ เพื่อเป็นการยืนยันเบอร์โทรศัพท์นะครับ และขั้นตอนที่ห้า กดปุ่มอนุญาตให้แอปพลิเคชันทางรัฐนั้นเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลครับ และขั้นตอนที่หกครับ ระบบจะแสดงผลสถานะในการรับสิทธิ์ว่าอยู่ขั้นตอนใดนะครับ ณ วันนี้หลายคนคงอยู่ในขั้นตอนที่สามนะครับ แต่หากว่าพรุ่งนี้เนี่ยถ้าคุณได้รับเงินก็จะขึ้นมาว่าคุณได้รับสิทธิ์นะครับ เป็นโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทนั่นเองนะครับ หก ขั้นตอนนี้สามารถจดเอาไว้หรือว่าดูสตังค์ไว้ก็ได้ตอนที่คุณเช็คผลพรุ่งนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบสอง มกราคม และขอให้คุณผู้ชมท่านใดนะครับ ที่มีคุณสมบัติตรงที่รัฐบาลกำหนดในเฟสสองทุกคนได้รับเงินและรับข่าวดีในวันพรุ่งนี้นะครับ ส่วนใครที่ไม่ได้นะครับ เราก็ต้องมาลุ้นกันต่อในเฟสสามนะครับ ซึ่งเฟสสามจะมีในช่วงประมาณมีนาเมษายนนี้ครับ หากคุณผู้ชมท่านใดมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาถามได้ใต้ล่างนี้ สตางค์จะไปตามข่าวให้นะครับ ดูข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านโชคดีนะครับ
ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ